สวัสดีทุกคน เนี่ยเราเองชื่อกนกวรรณวิชัยกุล เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาวิชาธุรกิจการเกษตร มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปดู แพะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่เด่นฟาร์มแพะนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มกันนะคะ ไปกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวก่อน
อ่าชื่อชื่อนพรัตน์นาชาลีนะครับ
ว่าอะไรคะทำไมพ่อถึงเลือกที่จะเลี้ยงแพะคะแบบมีแรงบันดาลใจมาจากอะไร
นะ อืมตอนแรกก็มาคิดดูว่าเอ๊ะปศุสัตว์ตัวไหนมันถึงจะเหมาะกับเราอย่างนี้นะอยากจะเลี้ยงสัตว์ที่ที่เขากินหญ้าเพราะว่าสัตว์ที่มันกินหญ้าเนี่ยอย่างน้อยมันจะมีอย่างน้อยเราสามารถลดต้นทุนได้เราสามารถที่จะไปหาหญ้าตามอ่าไร่สวนหรือว่าแปลงมันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ยเราสามารถที่จะเอาเป็นอาหารลดต้นทุนได้ใช่ไหมอย่างวัวควายเนี่ยอย่างอย่างแรกเลยมันมันจะใช้ต้นทุนสูงถ้าเป็นพวกสัตว์เล็กพวกเนี้ยอ่าพวกแพะพวกแพะพวกเนี้ยอย่างตัวอย่างตัวแม่พันธุ์เนี้ยมันก็จะอยู่ราคาที่ตั้งแต่ห้าพันบาทขึ้นไปก็เลยทำให้เราคิดว่าเอออย่างเงี้ยเราเราคิดว่าเลือกปศุสัตว์นี่แหละ
พ่อเลี้ยงแพะอยู่กี่สายพันธุ์
อ๋อที่ของพ่อเลี้ยงเนี่ยจะเป็นพันธุ์เนื้อ
พ่อเลี้ยงอยู่ประมาณกี่ตัว
ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับแพะเนี่ยเขาจะตั้งท้องอยู่ห้าเดือนนะพอคลอดเสร็จเขาก็จะกินนมแม่อยู่ประมาณสามเดือนที่การดูแลเราก็เราก็ดูแลแม่เขาก็ให้อาหารที่โปรตีนสูงสูงหน่อยเพราะว่าเขาจะต้องเอาโปรตีนมาสร้างเป็นน้ำนมนะครับก็เพื่อไม่ให้ร่างกายแม่เขาทรุดโทรมด้วยปกติแล้วแพะเนี่ยเขาจะมีการเฉลี่ยว่าอยู่ที่สองปีเนี่ยจะให้ลูกอยู่สามคอกเขาก็มีการเฉลี่ยอีกว่าให้ลูกครั้งละ หนึ่งจุดห้า ตัวเพราะว่าแพะเนี่ยมันสามารถให้ลูกแฝดได้แต่ว่าที่ข้อพ่อนี่ให้ให้แฝดสามก็มีนะส่วนวิธีการให้หญ้าเขาเนี่ยปกติแพะนี่เขาจะกินแบบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารของเขาเนี่ยจะเป็นพืชใบพืชใบกว้างอีกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะเป็นใบแคบเป็นหญ้าประมาณนี้แล้วก็ยาบำรุงนี่ก็มีมีได้เราก็จะมีก้อนแร่แบบนี้ก้อนเกลือแร่ให้เขาเลียเขาก็จะเขาก็จะมีแร่ธาตุให้เขาเอ่อกินประมาณเนี้ยแพะเนี่ยมันจะมีมันจะมีช่องทางการขายตั้งแต่อย่างแพะป้อนนมเราขายเราขายตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ขายตั้งแต่ประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือนเนี่ยลักษณะแบบนี้เขาก็จะเอาไปป้อนนมก็ได้อีกแบบนึงก็คือขายเป็นแพะเนื้อเราก็จะเอาตัวแพะเนี่ยชั่งกิโล ชั่งกิโล ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณกิโลละร้อย แต่ว่าเราก็เคยได้แบบสูงสุดเลยก็อาจจะได้ถึงร้อยสี่สิบได้ถึงร้อยสี่สิบบาท
อ๋อโรงเรือนแพะนี่ต้องทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
โรงเรือนไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ คือ คือแล้วแต่เกษตรกรอ่ะ หลักๆเลยเนี่ย หลักๆเลยลักษณะของโรงเรือนที่ที่เลี้ยงแพะเนี่ยว่าทำไมทำไมเราคอกเรายกสูง เรายกสูงเพราะว่าเราอยากให้เราต้องการให้อ่าอ่า เอ่อขี้แพะเนี่ยกับฉี่ ให้มันแยกกัน เพราะว่าในฉี่ของแพะเนี่ยมันจะมีแอมโมเนียสูงแล้วมันจะมีแก๊สแอมโมเนียต่างเนี่ยมันจะขึ้นมาทำลายระบบทางเดินหายใจของแพะได้ สรุปว่าโรงเรือนเนี่ย แล้วแต่เกษตรกรจะทำยังไงใช้วัสดุประหยัดยังไงก็ได้
แล้วพ่ออยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรที่กำลังตัดสินใจคิดอยากจะเลี้ยงไหม
ฝากถึงเกษตรกร อย่างแรกเลยนะ จะฝากงี้ อย่าเอาอนาคตไปฝากไว้กับเครื่องคิดเลข นี่คือว่า ศึกษาหาความรู้ก่อน อาจจะไปดูฟาร์ม ดูคนที่เขาดูคนที่เขาทำก่อน เขาถามเขาดูว่าเขาประสบปัญหาอะไร เขาเจอปัญหาเขาแก้ยังไงนะครับ แล้วก็มาประมวลว่ามันเข้ากับเราไหม
อยากให้พ่อฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็อ่าที่อยู่ที่ตั้งของฟาร์มไว้เดี๋ยวหนูขึ้นหน้าจอไว้ให้
ครับ ครับ จ้ะที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่บ้านหนองคำ ตำบลอูบมุงนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดร ชื่อเด่นฟาร์มแพะ เบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
สุดท้ายก็อยากขอบคุณพ่อเด่นนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ